สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามารีวิวสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยจากแบรนด์ระดับตำนานอย่างโนเกียกับรุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Nokia G เจ็ดสิบ Pro ห้า จี ที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดพรีเมียม ประสิทธิภาพแรงกล้องระดับโปรและรองรับ ห้าจี เต็มรูปแบบเรียกได้ว่านี่คือการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีของโนเกียอีกครั้งในตลาดมือถือระดับกลางบน Nokia G เจ็ดสิบ Pro ห้า จี มาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องที่ดูหรูหรา ฝาหลังวัสดุกระจกเคลือบด้านไม่เกิดรอยนิ้วมือง่ายกรอบโลหะที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียม มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวก Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การแสดงผลลื่นไหลสีสันสดใสคอนทราสต์ลึกตอบโจทย์ทั้งการดูหนังเล่นเกมและใช้งานทั่วไปแบบไม่มีสะดุด ในด้านประสิทธิภาพ Nokia G เจ็ดสิบ Pro ห้า จี มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด Gen สาม ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร ผสานกับแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์ และพื้นที่เก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รองรับการใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเกมกราฟิกสูง การตัดต่อวิดีโอ หรือแม้แต่การทำงานหลายแอปพร้อมกันก็ไม่มีปัญหา ความเร็วในการประมวลผลถือว่ายอดเยี่ยมในระดับราคานี้ และที่สำคัญรองรับเครือข่าย ห้าจี ได้อย่างเต็มที่ทั้งในไทยและต่างประเทศ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือกล้องของ G เจ็ดสิบ Pro รุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี รองรับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด เอ็ม พี และเลนส์ depth สอง เอ็ม พี สำหรับละลายฉากหลังส่วนกล้องหน้าให้มาถึง สามสิบสอง เอ็ม พี ถ่ายเซลฟี่คมชัดผิวเนียนสีผิวธรรมชาติ และยังรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค ทั้งกล้องหน้าและหลัง ระบบกล้องยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ อัจฉริยะที่ช่วยปรับโทนสีและแสงให้อัตโนมัติ รวมถึงโหมดถ่ายภาพกลางคืนที่ทำได้ดีมาก แทบจะเทียบเท่ารุ่นเรือธงเลยทีเดียว รวมถึงโหมด Portrait ที่สามารถละลายฉากหลังได้เนียนตาเหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ในเรื่องของแบตเตอรี่ Nokia G เจ็ดสิบ Pro ห้า จี มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้าสิบ นาทีใช้งานทั่วไปได้ตลอดวันแบบไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน มีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิม ด้านระบบปฏิบัติการมาพร้อม Android สิบสี่ เวอร์ชันล่าสุดแบบ Pure Android ไม่มีโฆษณาไม่มีแอปขยะทำให้เครื่องลื่นไหล และได้รับอัปเดตความปลอดภัยจาก Google อย่างสม่ำเสมอการใช้งานโดยรวมเรียบง่ายและตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ชื่นชอบความสะอาดของระบบ ฟีเจอร์เสริมอื่นๆ ก็จัดเต็มไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นลำโพงสเตอริโอคู่ที่ให้เสียงดังชัดเจน รองรับระบบเสียง โอ แซด โอ Audio แบบเฉพาะของ Nokia เซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้จอแม่นยำ เอ็น เอฟ ซี สำหรับใช้งานจ่ายเงิน และยังกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ทำให้มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว Nokia G เจ็ดสิบ Pro ห้า จี คือสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์ ความแรงกล้องและการใช้งาน ห้าจี ได้อย่างครบถ้วนเหมาะกับทั้งผู้ที่ชื่นชอบถ่ายภาพ เล่นเกมหรือทำงานบนมือถือในระดับจริงจัง ในราคาที่คาดว่าจะเปิดตัวอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ถ้าคุณเป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหาสมาร์ทโฟน ห้าจี สเปคแรง กล้องดีแบตอึดในราคากลางกลางบอกเลยว่า Nokia G เจ็ดสิบ Pro ห้า จี ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน